เฮ้ยได้บัฟอะไรมาเนี่ยโอ้โหดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นแวบๆขึ้นแวบๆโอ้ยงอใบน่าสน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละไอ้นี่เล่นกูแล้ว
เฮ้ย เลือดเหลือติดเดียวเลือดเหลือติดเดียวไม่ตาย
มันจะดึงเรา ระวังมันโดนระวังโดนดึงนะระวังโดนดึง ไอ้เสื้อแพรมันอยู่เนี่ยโดนแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อแจบ
บอสแม่งตีทีนึง4,800
เฮ้ยไม่ไหวแล้วต้องปาแลบดินให้มันติดตัน
รุนแรง ใช่ใช่ติดตามติดตาม
อีเอาไม่โดน
<laughs> หลบหลีกอะ
โอ้ยหลบหลีกจะเหลือเกิน ระยะไม่ถึงอีก
มัดมัดมัด
โอ้ยยาเพิ่มมานาหมดแล้ว
เออพูดถึงยาเพิ่มมานะก็กินซะเลยอย่างเงี้ย
เหลือแต่ยาเพิ่มเลือด เฮ้ย เฮ้ยนั่นบูตึงนั้นน่าสนใจ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมบูตึงที่มันนอนตัวบางจังวะ
นี่คือการก่อกวนนะฮะเราต้องจับมัด
มีใครให้กูปาอะไรไหม
อุ้ยหลบหลีกดีนะหลบหลีกใครทำอะไร
โอ้ยโอ้ยใครปาอะไรมา โห ขนาดเป็นมอน NPC นะมันยังมีบัฟด้วย อะไรเนี่ย มีมือธนูเทพข้างหน้าคอยปกป้องจะไม่ถูกทำลายชั่วคราว เฮ้ยได้โอกาสแล้ว
จับอีงอใบมัดเอาไว้นี่
เอ้ยงอใบมาถึกเกิน
โอ้โห1,000 1,000มาจากไหน
อุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง
1,000 1,000ไม่มาจากคนแน่มาจาก NPC แน่นอน
โอ้ยก็บีไม่บินออกไปแล้ว
อากาศ
เดี๋ยวเอาหลงทิศแล้วอยู่ไหนเนี่ย
งอใบจะบินไปไหนงอใบ
โอ้นี่ไงนี่ไง ไงนี่ไง อุ้ยโดนงอใบ
ไอ้บทเรียนเริ่มต้น
นี่ไง
ไล่อยู่ โอ้ยจะบินไปไหนวะเนี่ยบินข้ามหัวกูเลยมึง
เฮ้ย เอาโดนอะไรวะเนี่ยเลื่อนเลยแค่นี้เลย เอ้ยที่นอนขอ
เฮ้ยมันมองจาวิทอ่ะเอาละ งอใบมองจาวิทเลย งอใบคาดแขน
โอ้ยตัวนั้นเลือดต่ำน่าสน ไร้สำนักด้วย เอ้าโดนบัฟลดความเร็ว
ใช่อะสิ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนอะไรเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวดูฟังน้ำมันเพียบเลย
จบแล้วเขาบอกอย่างนี้อีก10 วิ
10 9
ใครจะแพ้ใครจะชนะ
8 7 6 5
มึงขอตีมึงเข้าสุดท้ายเถอะว่า
เอ้ยคนนี้ขอ
แต่มีกระบี่ดำกูหลบก่อน
เอาหมดกัน
แพ้ชนะไม่รู้ ไม่รู้ใครแพ้ไม่รู้ใคร
เลิกต่อสู้แพ้ชนะไม่รู้
ตาย7ส่งเสบียง2
ตาย3
เฮ้ย
ค่าทหาร55
ตายศูนย์ครับ ตายศูนย์ฆ่าไป5
ฆ่า
อยู่อันดับ18ขอโทษที
ทหารไป5โอ้โหน้องยูนดับ 20
ผมอยู่อัน ดับที่14เจ็ดเด้
20นี่สุดท้ายเลยมั้งเนี่ยโอ้โหกูสุดท้ายเลยจริงๆอ่ะ
ไหนดูดิใครเป็นใครมั่ง เอานี่ตีกันไม่เลิกตีกันไม่เลิกตรงนี้
เห็นไปยืนไป เออดูมันตีกันไม่เลิกจริงอ่ะ เท่าทารก ว่าแล้วต้องเห็นหัวกันทุกคน ออกไปแล้ว ตามหากันแล้วนะ
โอ้เป็นการลงเมฆที่มาถึงลาดอย่างเดียว